ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง เทคนิคเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ ปภแนะนำเทคนิคเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ โดยการเตรียมของให้เพียงพออย่างน้อย สามถึงห้า วัน เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง หนึ่ง ตรวจสอบบ้านเรือนให้ปลอดภัย สอง หมั่นติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์ภัยพิบัติอยู่เสมอ สาม ศึกษาวิธีอพยพหนีภัยอย่างปลอดภัย สี่ จดจำเบอร์โทรฉุกเฉิน สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ เจ็บป่วยฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า เหตุด่วนเหตุร้าย หนึ่งเก้าหนึ่ง ดับเพลิง หนึ่งเก้าเก้า ห้า เตรียมถุงยังชีพไว้ใช้ยามฉุกเฉิน อาหารแห้ง เครื่องดื่ม เสื้อผ้า สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยารักษาโรค ไฟฉาย วิทยุ เอกสารสำคัญ เป็นต้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด